การแสดงท่าทางประกอบนิทาน นิทานหมายถึง เรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน อาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง และอาจมีการเพิ่มเติมจากเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนค่ะ การแสดงประกอบเรื่องราวหรือนิทาน ผู้แสดงจะสมมุติว่าตนเองคือตัวละครในเรื่อง และจะแสดงตามอารมณ์ความรู้สึก บุคลิกลักษณะต่างๆของตัวละคร ตามบทบาทในเนื้อเรื่องที่ได้รับ ผู้แสดงจะต้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์ ลักษณะต่างๆ ให้เหมือนกับตัวละคร เพื่อให้ผู้ชมได้ซาบซึ้งและเข้าใจไปกับเนื้อเรื่องนั้นๆค่ะ ประเภทของนิทาน 1. นิทานปรัมปรา เป็นนิทานที่มีเรื่องราวที่เพ้อฝัน เป็นการสมมุติ มีเรื่องราวมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติ มีเทวดานางฟ้า และจะจบด้วยความสุข เช่น พระอภัยมณี ปลาบู่ทอง ปีเตอร์แพน แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ซินเดอเรลล่า เป็นต้น 2. นิทานศาสนา เป็นนิทานที่มุ่งสอนศีลธรรม โดยโครงเรื่องจะยึดพระพุทธศาสนา เช่น นิทานชาดก 3. นิทานวีรบุรุษ นิทานที่มีหลายตอน คล้ายชีวิตจริง และอาจมีจินตนาการเป็นเรื่องเล่าถึงวีรบุรุษ มีการผจญภัยต่างๆ เช่น เฮอร์คิวลิส 4. นิทานท้องถิ่น คือนิทานที่มีเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณี อาจมีเค้าโครงของเรื่องจริงอยู่บ้าง เช่น ผาแดงนางไอ่ 5. นิทานตลกขบขัน เป็นนิทานสั้นๆ ที่สร้างอารมณ์ขันให้แก่ผู้ฟังและผู้อ่าน โดยแสดงความมีไหวพริบของตัวละคร เช่น หัวล้านนอกครู ศรีธนญชัย 6. นิทานอธิบายเหตุ เป็นนิทานที่เล่าเรื่องสาเหตุของสิ่งต่างๆ เช่น ทำไมกาถึงมีขนสีดำ 7. นิทานเรื่องผี เป็นนิทานที่เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของวิญญาณ ภูตผีปีศาจ มีทั้งผีที่ดีคุ้มครอง ผีแก้แค้น ผีหลอกหลอน เช่น ผีกระสือ ผีปอบ ผีโพง 8. นิทานเกี่ยวกับสัตว์ เป็นนิทานที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ เป็นตัวเอกของเรื่อง โดยให้มีความคิดและการกระทำของมนุษย์ เช่น สุนัขกับเงา ลูกหมูสามตัว เป็นต้น ประโยชน์ของนิทาน ประโยชน์ของนิทานมีดังนี้ค่ะ 1. ทำให้เด็กเกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ 2. ปลูกจิตสำนึกให้เกิดความสามัคคี 3. แก้ไขพฤติกรรมและเสริมสร้างคุณธรรม 4. สะท้อนสภาพสังคม 5. ให้ข้อคิดและคติสอนใจ 6. ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินและให้ความรู้ 7. กระตุ้นความคิดของเด็กๆค่ะ เราไปชมตัวอย่างการแสดงท่าทางประกอบนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ
วันนี้หนูจะมานำเสนอนิทานคุณธรรมเรื่อง ดาวลูกไก่ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆในป่า วันหนึ่งมีพระรูปหนึ่ง ธุดงค์ผ่านมาบริเวณนั้น ตาและยายต้องการทำบุญ ตาจึงเอ่ยขึ้นกับยายว่า ยายเอ้ย เราจะทำยังไงกันดี ไม่มีอะไรไปถวายพระได้เลย ดูนั่นสิตา เรามีแม่ไก่อยู่นะ เราเอามันไปแกงถวายพระพรุ่งนี้ดีไหมตา ยายกล่าวในขณะนั้นแม่ไก่เดินมาพอดี แม่ไก่ได้ยินสิ่งที่ตากับยายคุยกัน มันจึงไปบอกลูกทั้ง7ตัวของมันว่า ปักปักปักกะตากปักปักปักกะตาก ลูกจ๋า อีกไม่นานแม่ก็จะตายแล้วนะ แม่จ๋า เราจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีแม่ แม่ไม่ไปไม่ได้เหรอจ๊ะ
นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามลงในกระดาษใบงานเรื่องการแสดงท่าทางประกอบนิทาน และนำมาส่งครูในสัปดาห์หน้านะคะ